ถิ่นท้องทุ่งทะเลข้าวเหลืองพราวผ่อง เป็นสีทองรวงถักทอล้อลมหนาว หยาดน้ำค้างพร่างพรายเม็ดดั่งเพชรพราว ประกายวาวแวววาบทาบทุ่งทอง กว่าจะเห็นเป็นสีทองของรวงข้าว กว่าจะเป็นเมล็ดพราวสีขาวผ่อง กี่หยาดเหงื่อกี่น้ำตาชาวนานอง เม็ดสีทองมีคุณค่าราคาใคร วัฒนธรรมข้าวหมายถึง ประเพณีพิธีกรรม ความเชื่อ ความรู้ ภูมิปัญญา สภาพแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงและผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นมาจากอดีต เป็นวิถีการดำเนินชีวิต การแสดงออกซึ่งความนึกคิดในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งได้สั่งสมเลือกสรรปรับปรุง แก้ไข จนถือเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และได้นำมาใช้เป็นเครื่องมือ เป็นแนวทาง เป็นมาตรการในการแก้ปัญหา ตลอดถึงนำพาชีวิตไปสู่เป้าหมายตามความต้องการของชาวนา หรือสังคมชาวนา ทั้งนี้เนื่องจากข้าวมีบทบาทสำคัญต่อชาวไร่ชาวนาเป็นอย่างยิ่ง ชาวไร่ชาวนาเห็นว่าข้าวเป็นองค์รวมของธรรมชาติ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่สัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับมนุษย์ทั้งร่างกายและจิตใจ
เปิบข้าวทุกคราวคำ จงสูจำเป็นอาจิณ เหงื่อกู
เหงื่อกูที่สูกิน
ที่สู
จึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวดีนะมีรสให้ชมชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกคนแด่คมคืนจนเขียวขาว จากแดงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดข้าวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็น บุญหยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูนโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลังดิน สายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู้สดคำสากฟัน จากแดงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดข้าวล้วนทุกยากลำบากเข็นเหงื่อหยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูนโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปลรวงมาเป็นกิน น้ำแดงที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลังลิน สายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู้สดกำสากฟัน
ข้าวคือชีวิต กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด แต่ละรวง ชาวนาต้องลงทุนลงแรงเป็นอย่างมาก ต้องพึ่งพาน้ำฝนในการทำนา ชีวิตของชาวนาเรียบง่ายแต่งดงาม ณ ท้องทุ่ง กลางท้องนา นภาฝน เพียงหนึ่งคนยืนสู้ทนท้าลมหนาว เพื่อเลี้ยงชีพอิ่มปากท้องบางครั้งคราว เพื่อทุ่งข้าวของสงวนงานทำกิน ถึงนาแล้งไร้สิ้นแรงแสนหยดฝน ต้องทุกข์ทนกร่ำกลืนอดกลืนกินหิน คราน้ำท่วมเขื่อนน้ำตาหลากโรยริน เป็นคราวสิ้นเคราะห์กรรมประดาตัว